สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับกลับมาเจอกับครูอีกครั้งในวิชาสุขศึกษา ในส่วนของวันนี้ครับเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามครับบทบาท หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวพร้อมแล้วไปกันเลย
พอเราเรียนเปิดมาใช่ไหมครับนักเรียนเปิดหน้าที่สี่สิบเลยครับลูกอ่ะหน้าที่สี่สิบครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามใช่ไหมครับอ่าบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวอ่าบทนี้เนื้อหาจะไม่ค่อยเยอะแล้วก็แบบฝึกหัดไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวเสร็จตั้งใจฟังนะลูกนะอ่าเขาบอกหน้าที่สี่สิบครับหน้านี้อ่าเขาบอกว่า บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยครอบครัวคืออะไรครับ คนประกอบด้วยแต่สองคนขึ้นไปมีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือดการรับเลี้ยง หรือว่าเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเองนะครับ นะเรามาดูเลยครับอันแรกคืออะไร หนึ่งบทบาทหน้าที่ของตนเองก็คือของเรานั่นเองคืออะไรครับแสดงความเคารพมีมารยาทที่สุภาพแล้วก็อ่อนน้อมอันที่สองคือบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนั่นเองคือดูแลเข้าใจแล้วก็ใส่ใจให้ความรักความอบอุ่นนะครับแก่ลูกแล้วก็เป็นผู้นำครอบครัวด้วยอบรมเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกด้วยนะครับอันที่สามคือบทบาทหน้าที่ของพี่น้องก็คือ มีพี่แล้วก็มีน้องนั่นเองนะครับคือช่วยเหลือดูแล การภายในบ้านแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะครับอันที่สี่คือบทบาทหน้าที่ของเครือญาติก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีของแก่ลูกหลานนั่นเองนะครับ ต่อมาเรียนมาดูหน้าที่สี่สิบเอ็ดต่อครับบทบาทหน้าที่ของตนเองเรามาดูกันอันที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรเราเนี่ยต้องมีความ อะไรครับเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ใช่ไหมครับอ่าหรือว่าผู้ปกครองนั่นเองไม่ดื้อรั้นแล้วก็ไม่ก้าวร้าวไม่พูดโกหกด้วยต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งจุดสองต่อมาแสดงกิริยามารยาทที่อะไรสุภาพอ่อนน้อมพูดจาไพเราะนะครับ หนึ่งจุดสาม ขยันแล้วก็อะไรครับตั้งใจเรียนหนังสือนั่นเองนะสำคัญมาก มาดูหน้าที่สี่สิบสองต่อครับเขาบอกว่า หนึ่งจุดสี่ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วยใช่ไหมอ่า หนึ่งจุดห้า อะไรครับช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่เราจะทำได้อ่าอะไรที่เกินความสามารถเราเนี่ยนะครับก็อย่าไปทำเพราะอะไรจะทำให้มันเกิดอุบัติเหตุซะมากกว่านะครับอ่าทำอะไรที่เราสามารถทำได้นะลูกนะ หนึ่งจุดหก เข้าร่วมกิจกรรมของครอบครัวนะครับเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีแล้วก็ความรักใคร่กลมเกลียวกัน หนึ่งจุดเจ็ด ช่วยเหลือครอบครัวประหยัดแล้วก็รู้จักอดออมด้วยสมมติแม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละสี่สิบบาทเหลือกลับมาบ้านสักสิบบาทหยอดออมสินไว้ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดแปด คืออะไรมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและครอบครัวนะครับนี่คือบทบาทหน้าที่ของตนเอง อ่างั้นเรียนมาดูหน้าที่สี่สิบสามต่อครับข้อที่สองครับบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองเรามาดูคำว่าผู้ปกครองก่อนหมายถึงผู้ที่ให้ การอุปการะเลี้ยงดูนะครับแล้วก็อบรมสั่งสอนด้วยแล้วก็พัฒนาเด็กที่อยู่ในปกครองของตนเองนั่นเองนะครับต่อมาบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองมีดังนี้อันที่หนึ่งครับ สองจุดหนึ่ง เป็นผู้นำครอบครัวปกป้องดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว สองจุดสอง คืออะไรครับเป็นที่ปรึกษาของเราเลยแก้ปัญหาต่างๆนะครับร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ อันที่สามคืออบรมเลี้ยงดูนะครับลูกให้เป็นคนดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยสี่คืออะไรครับดูแล เอาใจใส่นะครับให้ความรักและความอบอุ่นแก่อะไรครับแก่ลูกแก่หลานนั่นเองนะครับ ห้าทำงานบ้านและก็ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองคือเหมือนว่าพ่อแม่ดูแลทุกอย่างภายในบ้านนั่นเองนะครับ เขาบอกข้อที่สามครับบทบาทหน้าที่ของพี่น้องอ่าไหนใครมีพี่น้องยกมือขึ้น แต่เควกไม่มีพี่ไม่มีน้องเควกลูกคนเดียวนะครับเขาบอกว่าหนึ่งเลยต้องรักใคร่กลมเกลียวกันให้ความเคารพเนี่ยซึ่งกันและกันด้วยนะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันดูแลรักษาความสะอาดในบ้านช่วยกันด้วยไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำนะครับแล้วก็ต้องรู้จักเสียสละให้กันและกันด้วยนะครับต้องพูดจา กันเนี่ยด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะครับอ่า แล้วก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อและแม่ด้วยนะครับ มาดูข้อที่สี่แล้วสุดท้ายแล้วบทบาทหน้าที่ของญาติญาติคือใครล่ะก็คือปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาของเรานั่นเองนะครับ เขาควรปฏิบัติตนแบบไหนก็คือเรามาดูเลยครับบทบาทหน้าที่ของญาติสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ที่หนึ่งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานอ่าอบรมเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดีด้วยอย่างเช่นสมมติว่าบางคนอาจจะอยู่กับปู่กับย่าเนาะเออเขาก็จะอบรมเลี้ยงดูเราใช่ไหมครับ ช่วยดูแลบ้านนะครับแล้วก็ทำงานบ้านที่พอจะช่วยได้เพราะว่าบางคนเนี่ยปู่ย่าตายายจะแก่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่าเป็นที่ปรึกษาให้แก่ทุกคนในครอบครัวแล้วก็สุดท้ายครับไม่มุ่งร้ายและเบียดเบียนสมาชิกในครอบครัวนะลูกนะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับเนื้อหานะครับมีสี่อย่างนะลูกนะคืออะไรบทบาทหน้าที่ของตนเองบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองบทบาทหน้าที่ของพี่น้องแล้วก็สุดท้ายคือบทบาทหน้าที่ของญาตินั่นเองคราวนี้เปิดมาหน้าที่สี่สิบหกครับกิจกรรมที่หนึ่งก็บอกว่าบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าสมาชิกในครอบครัวตนเองมันมีกี่อย่างอ่ะมีพ่อแม่ผู้ปกครองตนเองพี่แล้วก็น้องแล้วก็ญาติแล้วก็เพื่อนใช่ไหมครับอันไหนที่เป็นสมาชิกในครอบครัวของตนเองให้ขีดถูกมานะครับ ส่วนในข้างล่างคืออะไรครับให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าข้อความเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวตัวนี้คืออย่างนี้อ่านะครับมันจะมีอะไรครับอย่างเช่นกอไก่เนี่ยผู้นำในครอบครัว ควรจะเอาไปใส่ในบ้านหลังไหนมันจะมีบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองตนเองพี่น้องและก็ญาติ ก็กอไก่เนี่ยผู้นำครอบครัวควรจะเป็นอะไรครับพ่อแม่ผู้ปกครองเองก็กอไก่ไปใส่ตรงพ่อแม่ผู้ปกครองอ่าขอไข่ตั้งใจเรียนหนังสือควรเป็นของใครของเราดิครับของตนเองใช่ไหมอ่าของตนเองแล้วก็พี่น้องด้วยนะครับก็ลองทำดู ส่วนต่อมาหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ครับให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพและนะครับการแสดงความรักซึ่งกันและกันของสมาชิกในครอบครัวนะครับและขีดเครื่องหมายถูกด้วยหน้าสมาชิกในครอบครัวของตนเองนะครับของตนเองนะที่มีนะลูกนะของตนเองที่มีในครอบครัวเราครับพร้อมระบุบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับจากนั้นนำเสนอหน้าชั้นเรียนใช่ไหมไม่ต้องนำเสนอนำเสนอต่อหน้าพ่อแม่ที่บ้านเรานะครับนักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้ครับตรงนี้อย่างเช่นครูเอ็กซ์เนี่ยจะวาดรูปเห็นไหมการแสดงออกความรักของสมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยพ่อแม่พี่น้องคืออะไรช่วยกันจะวาดรูปการไปเที่ยวด้วยกันก็ได้จะวาดรูปการกินข้าวด้วยกันก็ได้จะวาดรูปล้างรถช่วยกันก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ข้างล่างตรงนี้อ่าเป็นบทบาทนะบทบาทหน้าที่ของผู้ปกครองคืออะไรครับอะไรหารายได้เลี้ยงครอบครัวหรือว่าอบรมเลี้ยงลูกก็ได้นะครับลองเขียนมาดูนะลูกนะนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายครับหน้าที่สี่สิบแปดแล้วอ่าหน้าที่สี่สิบแปดของแบบฝึกหัดใช่ไหมอ่าเขาบอกข้างบนเนี่ยให้เรียนติ๊กถูกเลยนะตรงนี้นะครับลองอ่านแล้วก็ติ๊กถูกมาเองตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อที่สี่ครับเมื่อนักเรียนนะครับเรียนแล้วเรื่องบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร เลือกตอบคำถามนะครับที่กำหนดให้ลงในช่องว่างก็เอาคำตรงนี้ลูกอ่าเอาคำพูดสีๆตรงนี้มาเติมในช่องนี้ให้เป็นประโยคให้สมบูรณ์แค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นทุกคนในครอบครัวมีบทบาทหน้าที่ของอะไรครับน่าจะเป็นของอะไร ของตนเองก็เอาสีส้มมาเติมลองเติมเองดูนะครับพอเสร็จตรงนี้แล้วอ่าหน้าสี่สิบเก้ากับหน้าห้าสิบเนี่ยเป็นการกระบาดใช่ไหมครับให้นักเรียนเนี่ยลงมือทำด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จบแล้วเห็นไหมครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนิดเดียวเองง่ายๆด้วยบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่าหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จด้วยนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งถ่ายส่งมานะครับในบทที่สามรอบทที่สี่ก่อนนะครับครูเอ็กซ์จะให้ถ่ายสองบทพร้อมกันนะครับนะรอก่อนนะลูกนะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนบทที่สี่กันนะครับสำหรับวันนี้ครูเอ็กซ์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย